สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับแบรนด์ HAFELE สำหรับวันนี้ขอนำเสนอมือจับประตูบานเลื่อนแบบฝังของ HAFELE ค่ะ วัสดุผลิตจากซิงค์อลลอยเหมาะสำหรับบานประตูไม้ติดตั้งได้ทั้งบานซ้ายและบานขวา ไส้และตลับกุญแจทำจากทองเหลืองระยะตลับกุญแจ 45 มิล เหมาะสำหรับบานประตูหนา 35-55 มิลค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามที่อยู่ตามนี้ได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาที่ย่งฮวดของเรามีบริการสั่งออนไลน์ส่งทั่วไทยได้อีกด้วยนะคะยะลาย่งฮวดสินค้าที่ลูกค้าจับต้องได้ราคาสบายกระเป๋าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย